ครับคุเขาละฮะ
พี่ฮับเด้อ
โอ้ยโอ้ย
วัยรุ่นนี่
แข็งแรงไปรู้สึกแข็งแรง
แต่เมื่อคืนเนี่ยเธอไม่เลิกเยอะอะไรได้
ฮับเด้อ
ได้อยู่วะ หอย เจ้าจัดตัว เนื้อย่า
เอามาเอามาถังนะเอามาค่ายได้ยังไป วัยรุ่นเขาเข้มแข็งพี่น้องเอ้ยคุลอยว่อนเลย บินไปแล้วก็บินมา
กองด่าเสือกอง เป็นจะดีวะ เยอะหนมแม่
ที่เขาก็มีรู้ใจเลย
ขออนุญาตตะกี้ตาครับ
แน่เอาไปเลย
ไปให้ถึงดวงดาวสิ
ยังมีหอดว่ะ
หนุ่มอุกกาบาตเราอยู่ที่เดิม บ้าหนุ่มอุกกาบาต เออใช่กูเจอแล้ว
ไปก็ไม่ตอบ ไล่กุ้มมันก็บอก ไปก็ไม่ตอบ ไล่กุ้มมันก็บอก
เป็นพวกอื่นอยู่นี่นะ
เอ้ามันกระนาโพดแล้วเลยพาเดี๋ยว ปึ๊กแค่ผูกเก็บ
เจ้าหน้าที่ ไม่อยาก คู่ความดูชีวิต ครับคู่เขาละฮะ
พี่ฮับเด้อ
โอ้ยโอ้โห
วัยรุ่นนี่
มึงไปว้องกูมึงน้ำมันไอ้เผือก
โอ้ยอีอูงาดเอ้ย เอ้ยเหมยมาแล้วนั่น
แม่มิเตอร์
พี่เหมยมาแล้ว
ว่าหนูชื่อน้องการ์ตู
หนูชื่อน้องการ์ตูน คู่เราจะเย็นอย่าแล้วไป
ชีวิตเอ็นเลย
ผู้สาวเด็กหญิงโมเด็ก
ชีวิต
แข็งแรงไปรู้สึกแข็งแรง
วัยรุ่นเขาเข้มแข็งพี่น้องเอ้ยคุลอยว่อนเลย บินไปแล้วก็บินมา
กองด่าเสือกอง เป็นจะดีวะ
ทีมอนอเดอร์มันเฮาเข้าเด้ เสียดมันนะ เสียดเสียด
ก่อนยังเนี่ยมึงเอ้ยเดี๋ยว
ทีมอนอเดอร์มันเฮาเข้าเด้ เสียดมันนะ เสียดเสียด
ก่อนยังเนี่ยมึงเอ้ยเดี๋ยว เจ็บมือเว้ย
เอาน้อยดีกว่า
มือแดงหมดละ
ไม่
งูตัวนี้จะแตกแล้วเหรอ
จูนเอ็นเลย น้องกาตุย
เข้าไป เข้าไปสวัสดีหน่อยดิน้องการ์ตูน
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องกาตุยแฟนพี่เบอร์
โอ้ยเอา
ญาติ ญาติครับ ครับ
หรือจะว่าหนูเป็นมือกล้อง
เพลงเจ้ากลับมาแล้วบอก ที่ตาเลย เนื่องจากที่พัดยาเป็นคน ญาติ ญาติครับ ครับ ญาติ ญาติครับ ครับ
พี่ตูนเรื่องเอาผู้เรือเทนี่นะ
ญาติ
มันก็ซ้ำย้ายมอง
โอ้ยา
ซื้อมันซ้ำเหนียนตะเขาแล้ว
แรงจังเลยอ่ะปึ๊บ
ไปให้ถึงดวงดาวสิ
ยังอีหอดวะ
หนุ่มอุกกาบาตเลยอยู่ที่เลย บ้านหนุ่มอุกกาบาต
แข็งแรงไปรู้สึกแข็งแรง
เดี๋ยวแบบเราที่ไหน
บ้านกุ้มมันก็บอกไป
มึงนะกูมึงน้ำมันอีบิม
อะไรการ์ตูน
เออ
พูดถึงเรื่องผู้บ่าวแล้วสิ ไป โนหนูเป็นคนงานดีเด่น
เอาเรียนแล้ว
ไม่ได้ยิน
พยาสกีว่าว
เดี๋ยวแบบเราที่ไหน
บ้านกุ้มมันก็บอกไป
มึงนะกูมึงน้ำมันอีบิม
อะไรการ์ตูน
เออ
พูดถึงเรื่องผู้บ่าวแล้วสิ
เอาไปวาง
ญาติ ญาติครับ ครับ
อะไรวะ
อะไร
เขามีที่เฮ้ยตาหนางนั่นได้นะเบิ่งเขาแน่ จะไปจุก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 ใช่เขามองเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวนี้เออบอกเนี่ย
อุตส่าห์เท่อะ
แต่ก็ว่าแต่ก็ว่ามันไลฟ์มันยังไม่ได้ไลฟ์อยู่จ้ะ
ย่า
อีกก็ไม่ได้ไล่
โชคดี
อ้าว
ไม่ไป
ว่า แต่ว่า
ก็มันมีคนเจอค่อยมันค่อยนะ
ที่การเลย เนื่องจากที่พัดยำคน เฮ้
น่าได้เด็ก
ถ้าให้ตาย
ปัดหอมซื้อมาดีละ
น้องกาตุย
เข้าไป เข้าไปสวัสดีหน่อยดิน้องการ์ตูน
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องกาตุยแฟนพี่เบอร์
โอ้ยก็จะ
ที่การเลย เนื่องจากที่พัดยำคน
พี่ตูนเรื่องเอาผู้เรือเทนี่นะ
ญาติ
มันก็ซ้ำย้ายมองสุดซ้ำเหนียนตะเขาแล้ว
โอ้ยา
แรงจังเลยอ่ะ อ่ะ
พ่อน้อยพ่อแม่มันติดสาย
แม่ ก่อนแล้วเราไปยิงเนาะ
พ่อมาก
เป็นตาขายอยู่
พ่อมากติดติด
ว่าหนูชื่อน้องการ์ตูน
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องการตูน คู่ข่าวจะเย็นอย่าแล้วแม่แม่มันพาเรา
แต่ก็ว่า แต่ก็ว่ามันไหลมันยังไม่ได้ไหลอยู่จ้ะ
ย่า
ปีกก็ไม่ได้ไล่
โชคดี
ทีมอนอเดอร์มันเฮาเข้าเด้ เสียดมันนะ เศษเศษ
พ่อพี่ยังนี่นะมึงเอ้ยเดี๋ยวโอ๊ย
โอ้
ก็นั่นแหละโยนแรงเกิน
ได้โหเลย
แต่
โอ้
ก็นั่นแหละโยนแรงเกิน
ได้โหเลย
เอาไปแล้วก็ฮุบไปแล้วมันไปไปสะหลำอยู่หันนะ ยังเฮาได้หลำไม่ใหญ่ไปทุก
พี่ตูนเรื่องเอาผู้เรือเทนี่นะ
ญาติ
มันก็ซ้ำย้ายมองสุดซ้ำเหนียนตะเขาแล้ว
โอ้ยา
แรงจังเลยอ่ะ พี่ตูนเรื่องเอาผู้เรือเทนี่นะ
ญาติ
มันก็ซ้ำย้ายมองสุดซ้ำเหนียนตะเขาแล้ว
โอ้ยา
แรงจังเลยอ่ะ
ห่วย อ้าว
ต่ำ
โอ้โหเลยอะ
อ่ะพอละ
โยนแรงพอ มันก็เสร็จแล้ว
เป็นพวกอื่นอยู่นี่นะ
เอามันก็หนาโพดแล้วเลยผ้าเดี๋ยวมัน ปึกแค่ผูกเทไป
กูเลยไปบอกแม่มึง
เข้าไป
กูเลยไป
โอ้ย
กูเลยไปบอกแม่มึง
แม่จะขี่ยังฝึกที่คอนเทไก่
อ้าว
กูไม่บอกเลย
นี่จะไปคิดถึงเธอ
เออใช้กุญแจรถ พ่อเนาะโทรมามันก็ติดสาย
ก่อนแล้วไป
โทรมา
เป็นตาขาย
โทรมาติด พ่อเนาะโทรมามันก็ติดสาย
ก่อนแล้วไป
โทรมา
เป็นตาขาย
โทรมาติด เลยย่า
กูเท
เอามาเอามาถังน่ะเอามาค่ายได้ยังไป
น้องกาตุย
เข้าไป เข้าไปสวัสดีหน่อยดิน้องการ์ตูน
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องกาตุยแฟนพี่เบอร์
โอ้ย
เอาอยากผลคือเทเขามาเต้าแย้งหลายแต่ผู้หนัก
ไปสัตว์
เอาไปแล้วก็ฮุบไปแล้วมันไปไปสะหลำอยู่หันนะ ยังเขาได้หลำไม่ใหญ่ไปพูด